สวัสดีค่ะสองสาวบ้านศรีวิไลนะคะ น้องไอซ์ศรีวิไลน้องธิดาลาว วันนี้นะคะ เพื่อนรับบทเป็นช่างแต่งหน้าให้พี่ไอซ์นะวันนี้แต่งหน้าให้พี่เพื่อนนะโว้ย
พี่ไอ้ต้องใส่ตาเหมือนกัน แม่เจี๊ยบดูให้หน่อยพี่ไอ้ต้องใส่ตาเหมือนกันไหม
แบบนี้ลูกสวยแล้ว แต่ว่าต้องต้องต้องเอาสีดำลงตรงนี้สีน้ำตาลเข้มลงตรงนี้
สีน้ำตาลหนูก็ลง
สีน้ำตาลเข้มนั่นของแม่นั่นน้ำตาลเข้มเอาสีเข้มที่สุด ใช้แปรงเล็ก ๆ ค่ะ ลงชิดเปลือกตา ชิดเปลือกตาแล้วก็เน้นหางตาลูก คุณนะเออจางไหม คือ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 
แต่งให้พี่ก่อนตัวเองยังไม่แต่งเลย
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไลฟ์สดนะคะ โดยมี อ่า คุณพ่อเดี่ยวของน้องธิดาลาวนะคะ พ่อเดี่ยวหนังตะลุงเนอะ จะมาร่วมไลฟ์สดด้วยนะคะคุณนะ เอาเอาแต่งแต่งแต่งเดี๋ยวจักหน่อยสิมาให้เบิ่งความสวยอีก สวยหรือยังคะสองสาว
ดูที่ได้กรีดตานะ <laughs> มันคือตะปูแท้ละ
เออ ได้อยู่
โอเค
เดี๋ยวน้องจะลองกรีดก่อน
แก้แก้ก่อน
คุณนะ
แก้ไม่ได้เดี๋ยว
เอ้
มันไม่ต้องแก้น้องจะทำให้ดู
ย
มันจะมีเทคนิคอยู่ ว่า
คุณนะ
มันจะเละนะ
คุณนะเทคนิคเพิ่นโอ้บ่ธรรมดาเด้อ
เทคนิคลบ ต้องน้องต้องเอาชุบคลีนซิ่งก่อน
นี่คือผลงานของน้องธิดาลาวนะ
มาเล่นด้วยกันมีทั้งเขยาเขยาดึงมือ
แต่งหน้าให้พี่ไอเอาแต่งได้อีหลี
นั่น
แต่งให้อันเอื้อยเจ้าของคืออ้าปากอ้าข้างอยู่ติ
เพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปจักหน่อยม้วนมันก็นะครับพี่น้องครับวันนี้
อืมเอาอ้าเข้าไป
ถือว่าเป็นวัน
อย่าแม่เจี๊ยบมันสิบ่
แต่งให้
แรกนะครับ
สวย
เอื่อยเด้
ที่เรามาร่วมใจกัน
อือ
<laughs> มันสิบ่สวย
นะครับร่วมมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมนำกันนะครับโดยเฉพาะ
อ้าว่าสันนะ
นายหนังลุงครับน้องเดียวนะ
กินอิ่มหมดแล้วเหรอคะ
อิ่มแล้วแม่อิ่มแล้วแม่รีบกิน
ครับซึ่งเดินทางมาจากภาคใต้ นะครับเพื่อมาสร้างสีสันมาสร้างขวัญและกำลังใจ
อืมสวยสวย
ให้กับ บ้านศรีวิไล
คนปากใหญ่จะ
สวย
เฮา
สวยนะ
นะครับโดยเฉพาะผู้ใดที่ชมอยู่
คุณน่ะเอื้อยน้องเขาซอยกัน เรากำลังจะไลฟ์สดแล้วนะคะวันนี้ งานใหญ่นะวันนี้
เว้ย
เครื่องเสียงเล็กๆก็แต่ว่าเล่นด้วยคุณภาพเหมือนกับน้องเดี่ยวเลยน้องเดี่ยวก็ตัวเล็กๆครับ
พ่อเดี่ยวมาหา น้องธิดาลาวถึงที่เลย
แต่ใจโคตรใหญ่ยังกับภูเขาเหล่ากา ทำงานจัดงานแต่ละที ไม่เคยหวังเรื่องกำไร เออขาดทุนช่างมันขาดทุนไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนนะครับน้องเดียว ไอ้น้องมาคุยกัน
เรามีเบบีด้วย
ใจก็เป็นผู้เขาเล่ากาแต่ว่ากระเป๋าแห่งให้เขาทางตากแดด
สาวทาง พาบักลามาเล่นสาวหมอลำ
ให้ก็ฝ่าแดดเหนียวเว้ย
ผู้บ่าวไต่ที่มาเล่นสาวหมอลำได้มัน
โอ้ย มาก
สาวใดล่ะสาวไอหรือสาวธิดามีสองสาวเด้
จักสิเอามันทั้งสามกับบ่จักมักทั้งแม่ทั้งลูก
เอ้ย อันบ่บ่แม่น
เบาเบาคุมใจมาหาเบาคุมเอ้ยมาหาสาวคุม
เอ้ยเห็นบ่ว่า มังกรพาเบาอยู่นั่นนะ
มาโหลดดูชิยอง
โอ้ม่วนตัว
มักทั้งแม่ทั้งลูกเอาทั้งแม่ทั้งลูกเด้มังกรเคยเบาไว้แล้วเด้มักทั้ง
อ่ะแล้วพี่แอน
มักสาวเจี๊ยบสาวแฟนตาสาวแน่นนี่ตะกี้ มักไผละลูกละมักทั้งสามมักเอามันทั้งแม่ทั้งลูกเหรอว่าซั่น
ไหนอะพี่ไอ รีบของพี่ไออ่ะ
เออ
ฉ่ำๆใช่ไหม
เอาหมดเลยมันเสียดาย
หมอลำ
เอาก็เป็นหมอลำเนาะ
ดูพี่ไอกับพี่
เป็นไอดอลไอเด่น
วันนี้เราได้
ไอแต่งให้ไผเอาโหลดได้เลย
จากนู่นเลย
ธิดาลาวแต่งให้พี่ไอค่ะตอนนี้
มีทั้งปูน
ทำผมยังไงคะ
แน่นมากมีเครื่อง
ไม่มีอะไรค่ะ
เอาละแดง
ไม่ต้องทำ
เมื่อวันไหนนะวันนี้
สาวสาวกำลังแต่ง
เลยจัดไป
จัดให้สวยลูกเอาให้แดงมาได้ตอนกลางคืนน่ะจริงแต่งหน้าตอน
แดงแล้วค่ะ
อย่าแต่งแดงแต่กลางคืนนี้ให้เข้มเพราะมันจะโดนไฟแดงไว้เลย
เอาเปิดเราไปคาราโอเกะ
ข้างใน
เปิดได้ปิดไว้ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้
สาวๆค่ะสาวๆ
คาราโอเกะไอ้มาเบิ่ง
สาวสาวไอ้กับสาวธิดากำลังแต่งหน้าให้กัน
ลองเปิดมา ไอ้ลองไอ้ที่ลองลองไม่ได้เศร้า
อันคืนอลังการโชว์กับน้องนะคะแต่ง
ว่าวันนี้ครับเรามาร่วมกัน
โอ้เป็นอลังการโชว์กัน
นะครับตอนนี้ได้ไปสี่ร้อยกว่าท่านแล้วนะฮะ
เมื่อไปแต่งกันไปอ่านอลังการโชว์ไอ้เดี๋ยวไปน้ำนอง
มาเบิ่งที่ลพบุรีเด้อนะครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะไปค่ะก็ เลิกเรียนก็
ไปเลย
น่าจะขับไป
รับนู่นเลยเด้อ
ค่ะ
รับกันเลยเพราะว่าไอ้จะใกล้กว่าไม่ได้เหรอ
ค่ะประมาณ
อ่า
สี่สิบห้าสิบโลนี่มั้งคะ
ไอ้เรื่องไอ้คือไอ้
บ้านซิตี้ค่ะบ้านซิตี้
พี่ไอเอานั้นมันเซ็ตมันใหญ่
มีกระดาษไหมลูกมีกระดาษไหมทิชชู่ไหมพี่ไอเอามาเช็ดให้ยายก่อนเด้อ
ว้าว
เอามาเช็ดให้ยายก่อน
ระวังไงเงือกว่า
เช็ดไหล่ให้ยายก่อนเช็ดปากให้น้องด้วย
กินนมดิน้อง
ทำไมดื้อจังเลย
ดื้อที่ไหนเขาไม่ได้ดื้ออะไรเลย
ซื้อดิเนาะ
มาหาว่าเขาดื้อได้ไงมีแต่ตัวเองนั่นแหละดื้อหัวงามงามคนเอานอนตะแคงกับนอนหมูดิ
โคโยตี้บ่ โอ้
อู้คุณสาวธิดา
ท่านี่เต้นเซ็กซี่เลย
สาวธิดากำลังแต่งตัวเลยค่ะได้พี่น้องเดี๋ยวสิออกไล่น้ำกันค่ะอันแต่ว่าคุณอะไรบ้างค่ะโอ้เมียนแล้วตัวนี้แม่ ว่าหันพี่น้องเอ้ยสามสาวเมียลูก คอยว่ามันอ้อมเฮียนอ้อมซ่านเลยเคียงแต่งตัว โอ้ยจำพ่อดอก ลูกสาวมือเจ้าสังรองงานเด้อ
ความช้
เชียงแต่งตัวหลาย
ำหลายปีหมด จากสาวไทยตั้งใจรัก มาเป็นเหตุ ต้องพลาจากกัน ด้วย
พี่ไอคะชุดนักร้องมาเปลี่ยนข้างนอกก็ได้นะคะ มีเต้นเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ
มาพ่อผู้สาวชนเผ่าตะโอ เจ้า จักลอย ไม่เด้อชื่นใจ เหลือ
หนาคือมันคือเหลี่ยมเนี่ย
เธอชื่อธิดาสาวชน ตะโอย
ธิดาเหรอธิดาเป็นสาวชนเผ่าเหรอลูก
โอ้ยคนละที่จ๋า
โอเค
มาจน สาวเซลโน บ่าวไทยสองใจ พัง ความเจ็บหลาย หากันแต่วันแรกเจอ สาวเผ่าตะโอย ชื่อธิดาไอ้ฮักเจ้า ขอบใจหลายเด้อ คนดีที่หา ขอฝากชีวิตไว้
เปลี่ยนใจและทาปากสีนี้แล้วไม่ขึ้น
หนูใส่สีแดงแบ็คกับลูกสวย
ค่ะแบบนี้
ธิดาทาสีแดงแบ็คไหมพี่พี่ไอซ์สวยมากเลยทาสีแดง
เจ๊ไม่ได้ทาสีแดงนะคะสีชมพู
ไม่น้องทาลิปเองซ้ำไง
ขอที่ชู่หน่อยค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะแต่ยังไม่เสร็จ
ต่อไปเหลือใส่ชุดนะคะ
เบิ้งเบิ้งคนสวยนาง <laughs> เอาใส่ชุดสวยๆให้ดูหน่อยนะลูกนะใส่ชุดสวยๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องธิดาใส่ชุดสวยๆให้ดูนะคะกับพี่ไอเดอร์ รอดูชุดสวยๆนะคะ น้องไอพูดอะไรพูดอะไรอะดื้อ เด้อผู้ใดอยากเป็นลูกเขยแม่เจี๊ยบ
ชุดพี่อุ๋งอิงนะคะ
อันอันนี้ลูกเขยกลางนี่เนี่ยชุดพี่อุ๋งอิงใช่ไหมเนี่ยนี
ใส่น้ำกันพอได้พอดีเลยค่ะ
่ จะได้ปังๆเหมือนพี่อุ๋งอิงเด้ออันนี้ลูกสาวกลาง นี่
โอ้
ลูกสาวลูกสาวหล่ากำลังแต่งอยู่ว่าท่านแล้ว
จะฝากเบิ้งนี่
หามเบิ่งเด้ว่าสั่นสิบ่เซอร์ไพรส์
โต้กันบอก
เสร็จแล้วค่ะ
ดูค่ะคนสวยอ่ะ
ลูกเจ้าหญิงของน้องธิดาวันนี้ธิดาน้อยเป็นลูกเจ้าหญิง
สวยค่ะคุณน่ะ
หลับตานะ
คุณน่ะค่ะเบิ่งแน่ค่ะเบิ่งแน่ โอ้ยหลานสาวยายมางามแต่ว่า
วันนี้มาในลุคเจ้าหญิงนะคะ นี่อันนี้มาในลุคผู้สาวเซ็กซี
ผู้สาว่เซ็กซี่ผู้สาวผู้สาวซ้ำหน่อยค่ะ
แหวนแม่ ให้ยายยืมไปใส่ไปวัดเนี่ยเด้อ
สาวสำน้อย
ห่างคนเนาะ
อ่างคนตัวเนาะยายกันเฮ็ดจังซี่
อันนี้ล่ะคะ
ฮะ
ล่ะหนู
อันนี้
อันนี้มาในสาวใหญ่
ทำการยังสิดากก็
สวยมากเลยค่ะชุดแม่เจี๊ยบวันนี้
ใหญ่แห้ง ขอบคุณค่ะอันนี้ก็มาในสาวใหญ่นะคะ
เย็นนิ้วโป้วางลูก
มาค่ะ เราจะไลฟ์สดกันแล้วนะคะ เจอกันหน้าไลฟ์สดเด้อ โอ้
โอ้ยบ่ได้เตือนเป็นไปแต่เมียพุ่นละเมียพาสวย
เอาลูกแม่นี่เป็นจักจักสีสุคนเนาะ
มาหนูจะพามา
ไม่ยังมัน
ไปทาไป
ปลุกเสกอีกแล้ว ต้องปลุกเสกนะธิดา
ก้มลงสิลูกมันต้องก้มลงใส่ตามโอ้อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าจะยิ้มก็ลง
เพื่อความเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ <laughs> มันมันปังปังๆเด้อมื้อเนี่ย
ให้มันมานนะลูกเด้อ
เออ มัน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 
แม่แม่
วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ เป็นวันพิเศษ
อันนั้นหมานพอมันขอเพลงไอ้ตัวไอ้ขอฟังเพลงเดียวอ่ะล่ะ มากินข้าวไปล้างมือมากินข้าวกันเนี่ยทาแป้งแล้วอ่ะ
อุ้ยทำไมชุดนี้มันขึ้นจังเลย เนาะ ชุดนี้ขึ้นมากเลยธิดาดูดิ เวลาอยู่ในกล้องขึ้นมากเลย
อุ้ยสวยมาก
เจอกันหน้าไลฟ์สดค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเจอกันหน้าไลฟ์สดนะคะ
เอ้า สวัสดีค่ะเอ้าลูกสิลูกจากไหนก่อน
เอาลูกขึ้น ลาลูกไป
ไม่น้องจะสมน้ำหน้าพี่ไอ้
อ้าว
ให้พี่ไอ้ทำหน้าเศร้า
มันย่างหวัดอ่ะ
สองแสบสองแสบ สมน้ำหน้า เบื้องหลังความสวยของธิดาลาวว้า
เบื้องหลังเนาะ
งามหลาย
มันคือมันคือแฟชั่นนี่นะคะ
สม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 น้ำหน้า
เออ
อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีอลอนอนคิดต่อแต่เขาลีต้นเฮาบ่บ่แค่
ตึงตึง
ปอบปอบใจไหมเจีย
บ๊ายบาย หลับฝันดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ